สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนได้จ้ามื้อนี้แหละสิพาพี่น้องมากินตำซั่วหมึกสายอุบอวบใหญ่ๆเหมือนหนูเลยจ้าพี่น้องจ้าอยู่ในกลางป่าได้จ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนู่นนั่นเลยจ้าผักบ่มีอะไรจ้าพี่น้องจ้าบักแตงแล้วก็สลัดเด้อจ้าแล้วก็เบ baby แครอทแครอท baby จ้าพี่น้องจ้า กับอันนี้จ้าสตออันใหญ่ๆเลยจ้ามาหลายดอกแล้วจ้ามื้อนี้หนึ่งดอกจ้า แซ่บๆนัวแหละเลยจ้าพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาบรรยากาศดีมากเลยจ้ะพี่น้อง เบิงใหญ่ยาวโอ้ยใหญ่เหมือนหนูเลยจ้ะ นัว เพื่อ เกยแล้วตำให้จ้ะ <laughs> พี่ เห็ดอะไรลืมมันนั่น แคบหมู <laughs> ถือใจกระเทยแห้งจ้ะ แซ่บๆ เอ้ยแล้วตำให้นัวมาก อืม บรรยากาศดีใจจ้ะ ต่อ อือหือ วันนี้มงลงเลยจ้ะ บ่แม่นแม่น้ำหนึ่งเด้อจ้ะ มงลงหู <laughs> แซ่บ อืม สุดยอดเลยจ้ะ กรอบ สะออนหนวดหมึก หลายแห้งจ้ะสิเบิดบ่บุจ้ะพี่น้องคาเดียวเบิดเลยจ้ะ <laughs> บรรยากาศบรรยากาศดีจริงๆจ้ะ มื้อนี้บ่ฮ้อนบ่าว ฝนตกหัวก็แล้วจ้ะพี่น้อง ฟ้าหลังฝน อืม จับ นัวอีเดียไม่รู้จะพูดว่าอะไร อุ้ยทำไมอร่อยจัง ไม่อยากว่างเลยจ้ะเนี่ย นัวมากแม่ อือฮึ นึกว่ามีคนมาตกใจหมด เส้นข้าวปุ้นก็เหนียวนุ่มดีจ้าพี่น้อง ดีครับ บรรยากาศ แซ่บปะครับให้บอกดูแล มันแซ่บดีจังสิอีจ้ะบ่บอกเลยเลย ก็สิมาพอล่ะบ่บากกะบ้องบ่บ้องกะบ้าจ้ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องกราบขอบพระคุณอีกรอบแล้วจากกำลังใจจากแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ๆทุกคู่ทุกคน น้องๆหนูๆทุกคู่ทุกคนเลยจ้ะที่มารับชมของหลานด้วยจ้ะ ดีใจหลายหลายจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้ะ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งโอ้ กระเทยจะว่าตื่นพุ่นจ้ะพี่น้อง แสบบ่ขับลุงว่าซ่านว่าไหมหนูเป็นผู้หญิงเด้อจ้าเอิ้นป้าก็ได้จ้าบ่ต้องเอิ้นว่าลุง <laughs> ผู้หญิงยุคใหม่จ้ะ นี่แหละมันเลิศมันปังผู้หญิงยุคใหม่นี่อะไรมันก็ปังไม่ไหวแล้วแม่ หืมกินอะไรก็อิ่ม เอ๊ะ ขาหลักกราบกราบขอโทษ กราบขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าในนางตั้งเขา เห็นบ่ล่ะเลยมุมมากนี่ เอ๊ะ อืม แต่ละก็บ่ได้เกลียดให้เพิ่นดอก ดีใจเพิ่นมาเป็นให้กำลังใจได้หัวพอได้หัวจ้ะพี่น้อง ไม่สวยแต่ว่าหยอกม่วนเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เล่นจ้ะ นัว เพศใดก็บ่สำคัญดอกจ้าว่าแต่รู้จักทำมาหากินนะจ๊ะ พู้นเดะ ให้กำลังใจเจ้าของไปซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ไผสิบุลลีก็ช่างเถอะ ตอนนี้มาแซ่บแซ่บหมึกสายนำล่ะเด้อจ้ะแม่นบ่ล่ะซั่วหมึกสายบ่ล่ะ ใช่แล้วล่ะ สุดยอด คำสุดท้ายแฟนหล่อนำหลายเด้อจ้าบ่มีดอกจ้าแฟน กินตำบักหุ่งนี่ล่ะ อร่อย อือฮึ อร่อย อ๋อ หืม นัวไม่เหม็นไม่คาวอร่อยดีจ้ะ แซ่บอะครับ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ แซ่บนัวจังสิจ้ะเป็นจ้ะพี่น้องจ้ะเผากับบรรยากาศคักคักบรรยากาศอยู่นาอยู่ในป่าเลยจ้ะพี่น้อง ดีสุดยอดจังสิเขาก็นำตำบักหุ่งของเขานุ่นนัวเลยจ้ะแซ่บบดพวกผักนี่ก็สิกินบ่ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะมันเยอะจ้ะเอามาประดับ ตกแต่งเป็นบารมีสีสันได้จ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ล่ะก็บ่มีหยังหลายพบกันคลิปหน้าด้วยจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า